สวัสดีครับวันนี้พบกับสบพาอ้วนนะฮะ เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะทุกคน วันนี้ผมก็ว่าจะมาทำหมูย่างกับส้มตำอ่ะ ทุกคนแบบเออไปแซ่บๆนำผมกันดีกว่าเดี๋ยวผมไปเอาหมูมาย่างเลยแล้วกัน ไป นี่ฮะ ดูจะมาดูมาดูขาผม
โอ๊ยไอ้เหี้ยก้างปลา นี่คือขาของผมเองนะทุกคนมันจะเก่าหน่อยพ่อผมประดิษฐ์เอง ผมมีเหล็กยื่นมาด้วย คือผมเป็นคนไม่ค่อยซีเรียสอะไรปึ๊บปึ๊บโอ้นั่งก่อน นี่คือหมูของผมอะทุกคน
ผมหมักไว้เป็นที่เรียบร้อยละ ผมก็ใส่ลงไปเลย ทำไมมันเงียบๆอ่ะ มาดูใกล้ๆฮะ
อือหือผมก็ผมหมักแบบสูตรช่ำๆเลยอะ แต่ไฟเหมือนไฟมันจะอ่อนไปหรือเปล่านะผมพัดกัน
อ่า ระหว่างรอหมูสุก ผมก็จะไปตำส้มตำรอเลย ไป ตอนนี้เอ่อผมก็ได้ทำการเอ่อปอกมะละกอแล้วก็สับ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 หั่นหั่นหั่นสับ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 หั่นหั่นสับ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 หั่นหั่นสับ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 ไปครับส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 ับอ่ะนี่ผมว่ามาตำส้มตำนี่ดูสากพ่อผมทำเองกับมือนี่โห ไป นี่คือมะละกอที่ผมสับไปเมื่อกี้เนี่ย ทุกคน คือบางทีก็ไม่ต้องทักว่าผมอ้วนนะไม่ต้องเสือกกูแดกเองไอ้เหี้ย นี่ สูตรผมมาตามมั่วๆนี่กระเทียมใส่ลงไปเลย ผมใส่แค่สองกีบผมกินคนเดียว
ไม่เอามาเขี่ยเคียมาไง
ปึ๊บ มะเขือเครือหมดเลยดีน้องบิม
ในตู้กับข้าว
หมดแล้วยังไม่หมดเหรอ
อันนี้พริกกันผมจะใส่ใส่ไปในกำมือเลยอ่ะ เดี๋ยวผมใส่สโลว์ให้ทุกคนเห็น ตอนนี้ก็
เป็นการโขกครับทุกคน แต่ผมว่ามันจะไม่แหลกนะทุกคน <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหมฮะ
บีพี่วานไปเอาน้ำปลาพี่หน่อย พี่รู้ว่าไม่ได้ไม่ได้พี่ไปเอาทุกคนผมคือลืมลืมลืมเครื่องปรุง
อย่างหนึ่งเออตอนนี้พริกแหลกละ ไป สิ่งแรกที่ต้องใส่เลยนะที่ที่อ่ะปรปรมาจารย์ Google บอกผมมานะ
ไอ้เหี้ยนี่มั่วเขาปรุงน้ำก่อน
เอ้ยเขาต้องปรุงน้ำก่อนทุกคนผมลืมแหมหยิบออกก่อนเลย <laughs> นี่นะน้องผมบอก แม่ผมก็ลืมครับทุกคน
อืมพี่เอาถ้าพี่ให้พี่หน่อยนะผมลืมมาทุกคนขอโทษขอโทษนะผมทำไม่เป็นหรอกแต่ว่าแซ่บแซ่บแค่นั้น อ่ะอย่างแรกที่ผมจะใส่เลยก็คือนะ แฟนผมบอกมา บีมพี่ขอมะนาวลูก
น้ำตาล ผมผมไม่ผมไม่ค่อยกินหวานมากผมก็ใส่แค่นี้อ่ะ ใส่ไปน้ำตาล สุรสสุรส น้ำปลาด้วยน้องเบม สุรสสุรสสุรส ใส่น้อยแซ่บน้อยครับใส่หลายแซ่บหลายครับโอ้ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง นี่น้ำปลาร้าครับน้ำปลาร้าโอ้โหอร่อย เขาไม่ได้จ่ายแต่อร่อยจริง อือดู ใส่ไปกระบวยนึงเต็มๆเลยฮะราดลงไป โอ้ยเดี๋ยวมันจะเยอะเกินฮะ คือตอนนี้เราก็คนเลย เหมือนปรุงคนเดี๋ยวรอน้องผมไปเอา ปักหนุ่งมักนาวก่อนเด้อ
เดี๋ยวผมรอน้องผมเอามักนาวมาพริกก่อน ดูสีแซ่บแล้วไม่เจอกันนานเลยนะคนโอ้โหตอนนี้หมูผมแป๊บนึงผมพริกหมูกัน โอ้ย อ่ะ พี่จะพักคิดแค่
โอ้คือผมลืมเอาน้ำปลากับ เอ่อมะนาวมาฮะผมกำลังใช้น้องผมไปเอารอผมแป๊บนึงนะฮะทุกคน ระหว่างนี้เราก็มาคุยกันก่อนก็ได้นะ คือผมไม่ได้ลง
คลิปมาประมาณจะเดือนสองเดือนแล้วมั้งเนี่ยไม่รู้ว่าทุกคนคิดถึงผมหรือเปล่านะ ไม่คิดถึงไม่เป็นไร คิดจะรักคิดแคทอ่ะเฮียอะไรวะน่ะเออนั่นแหละ
มาน้องเบมโยนมา นี่ครับมาละมะนาวโอ้ยไปละเอาโยนมา
นี่ครับน้ำปลาตาโคให้หนี
ขอมะนาวหน่อยฮะ โอ้ หกหกหก มะนาวมาละ ปึ๊บ
น้ำปลาใส่ไปเลยตามชอบคือผมชอบกินเค็มอะแต่เราใส่ปลาร้าไปเยอะแล้วเราไม่ต้องใส่เค็มมากก็ได้นะทุกคน บาบเอาไป คือมะขึงมะเขือเครือผมก็ไม่ได้เอามาตรงนี้ นี่มะนาวจากสวนหลังบ้านผมเอง โอ้ แค่มิดออกด้วยนะครับผู้ใดชอบก็ ใส่ลง ว่าผมผมจะใส่สองซี่ก็พอ เดี๋ยวทิ้งคน ตอนนี้
เราก็ใส่เส้นเลยนะ เมื่อกี้ผิดเมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยดีนะน้องเตือน โอ้โห เส้นไม่พอแน่เลยกูทำหกเยอะจัดไป ใส่ดีๆ อืม จากนี้ก็ คนคนได้เลยนะทุกคน
สีมันจะแซ่บเว้ย ผมคนให้มันเข้ากันก่อน
โคตรนัวเฮีย ว่าผมกูล่วงแน่คืนนี้เดี๋ยวผมลองอีกทีก่อน มะนาวกูไปไหนวะเฮ้ย ต้องใส่มะนาวอีกจักหน่อยฮะมันเค็มไป ซาลิ้นเลยอะ ผมใส่ปลาร้าเยอะไปด้วย โทษที จบคน หอมห่วยห่วยไปว่าอะไรผมก็ไม่รู้ ผมขออนุญาตวางไว้แถวนี้ก่อนนะนะทุกคนมันจะเปื้อนหรือจะอะไรเดี๋ยวผมไปล้างนะทุกคนอย่าดราม่านะเออ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมเนี่ย ตักใส่จานก่อน
ต้องฟ้านให้หมดต้องฟ้านให้หมดทุกคนจะได้ น้องบีมาเช็คกล้องดิ
นี่ครับส้มตำฝีมือผม ลองซิมเบิ่งเลย อืม ปอดอยู่ข้างใจแต่ไตอ่ะเอ้ย ปอดอยู่ข้างไตแต่ใจอ่ะอยู่ข้างคุณไอ้สัส อืม ลืมปิดน้ำไปละ ชงเฉียงก็ลืมมามาทุกคน เดี๋ยวดูไปดูหมูกันก่อนแป๊บนึง หมู หืม ทุกคนเห็นน้ำหยดไหม เห็นน้ำหยดไหม ติง ติงโอ้โห โอ้ร้อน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  ผมฉีกดูก่อนนะว่ามันสุกยัง วางไว้ก่อนมา ยัด ใช้มือนะ อืม น้องบีมลองไหม มันมีใครกล้าลองฮะ หมูย่างผม อืม บีมมาเช็คกล้องหน่อยว่าท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นจานไหมเนี่ย วันนี้มันลำบากนิดหน่อยฮะไม่ได้เตรียมโต๊ะไม่ได้เตรียมอะไรมาเลย คือผมไม่ค่อยซีเรียสนะสุกดิบอะ ชงเฉียงก็ไม่ได้เตรียมมา อืมไม่งั้นต้องใช้มีดฉมังผม ฮะ เนี่ยทุกคนหมูย่างของผม ขายแข่งกับทัดเพื่อนผมได้เลยนะฮะ ผักอมผักแอมกันบ่มี มันคือแบบ หาทานเล่นแบบโหฟ้าครึ้มๆแบบบรรยากาศร้อนๆเนี่ย อืม ไปบ้างท่านผู้ชม หั่นหมูก่อน ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเห็นหรือเปล่า เนี่ย ดู station ของผม ผมขออนุญาตหั่นหมูก่อนน้องบีมท่านผู้ชมเห็นไหม อืม อ่า นี่ผมขอหั่นหมูก่อนนะครับผมหั่นหมูเสร็จ
แล้วเจอหน้าป่ะอย่าเพิ่งเบื่อกันเลย มันต้องแบบคลุกกับน้ำปลาร้าอะไรเงี้ยหมูย่าง
นะครับทุกคนแซ่บๆนัวๆน้ำปลาท่าครับมา อืมทุกคน อืม มา อืม ไม่ได้ลงคลิปนานมากครับ ไม่เป็นไร สำหรับใครที่แบบชอบถามว่า เรียนจบว่าทำอะไรต่อ เสือก พี่อ่ะ อืมหก เปลาร้ามันเด็ดจริงว่ะตั้งแต่ช้อนมาตักซดพวบพวบไปเลยเนี่ย อืม หมูคลุกน้ำปลาร้าน้ำส้มตำเนี่ย โคตรแซ่บอ่ะ อืม น่าใส่พริกอีกแม่งไม่เผ็ดเลย คือแฟนผมไม่อยู่จะถ่ายทำคนเดียวมันก็ลำบากไงผมใช้น้องน้องก็ใช้ไม่ค่อยได้เนี่ยแหละมันก็จะแบบเอองงๆเงี้ยทุกคน อืมหมูเนี่ยส่วนสะโพกนะ โคตรแซ่บ ถูกอะ ชอบกินสะโพก เอาไว้โยกกับคนที่ใช่ อืม ว่า อืม อืม อืมใครเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้บุ๊กบ้างเด้อ กดไลค์กดตะไคร้ให้บุ๊กบ้างเด้อ เค็มแต่เต็มใจ คือช่วงนี้จะออกมาหาก็ลำบากแล้วคุณไอ้ทุกคน โควิดโควิด ตั้งแต่โควิดอ่ะมันทำร้ายปอดนะทุกคน โควิดอะทำร้ายปอดแต่คุณแม่งอะทำร้ายใจไอ้เหี้ย หวานเจี๊ยบ เออได้ยินเสียงไก่แบบเจี๊ยกจ้วกเจี๊ยกจ้วกเอามาแบบเออมันเป็นซุ้มเลี้ยงไก่ของพ่อผมอะฮะ ไอ้ซุ้มแบบก็ที่เลี้ยงไก่อะ พูดคำว่าซุ้มมันจะใหญ่ไป อืม เออไก่จะเข้ากล้องดิ อืม คนคนเราก็ต้องรู้จักความรออ่ะ แต่ก็คงมีแต่คนสมหวังละมั้ง ที่บอกว่าการรอมีความหมายอ่ะ มันสำคัญอ่ะ เสียบปะล่ะ หรือไม่จริง รอไปไม่มีความหมายรอทำไมอ่ะอืม อืม เกลี้ยง ขี้กูบอกเลย ขี้อย่างเงี้ย อืม เบิร์ด ใครจะชอบหรือไม่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้บุ๊กด้วยครับไปเจอกัน อี พี หน้าสวัสดีฮะ